ซาร่า มาลากุล จัดปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์เผยเพศลูกคนที่สองแล้ว หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองกับสามีนักธุรกิจหนุ่ม แพทริค ล่าสุดอดีตนักแสดงสาว ซาร่า มาลากุล เลน ก็ได้ออกมาเฉลยเพศลูกคนที่สองให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันแล้ว โดยสาวซาร่าได้โพสต์ภาพขณะเจาะลูกโป่งขนาดใหญ่เฉลยเพศ โดยภายในใส่กระดาษสีฟ้าขนาดเล็กๆไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าลูกคนที่สองคือผู้ชายนั่นเอง งานนี้แฟนๆ ก็แห่เข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งอวยพรให้คุณแม่และลูกชายในท้องมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งคู่ด้วยล่ะค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ